ต่อไปเอาไหว้พระเนาะ ไหว้พระ ไหว้พระเนาะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
าติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ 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 โอกาสะ ข้าแต่สัมปาเย คือครัวตานสหบริวารหลายหลาก พร้อมทุกภาคนานา ในกาละบัดนี้ หมายมีศรัทธาตายกะตายิกา อุบาสกอุบาสิกา จุใหญ่น้อยใจ๋ยิ่ง ก็ได้สนองขงขวายตกแต่งทาตานอันหาได้มาโดยชอบประกอบไปด้วยจิตเจตนา อันบริสุทธิ์หมดใส เขาเจ้าเขาต้านตังหลายก็บ่ได้กึ๊ดยำเยงโดยกายวาจาวจีมโนกรรม ปากกั๋วเป๋นบาป โทสะกั๋วเป๋นนามาต้อง จึงได้นำเอาธูปะบุปผาบาน ดวงดอกตั้งข้าวตอกดอกไม้งาม เตียนไฟสุคันโธกตะส้มป่อยหอมจื้นจ้อยมาจ๋ำเนียนใส่ไว้เหนือขัน เปื้อจักนำมาขอสุมายังพระไตรรัตนะผาแผ้ว พระเจ้าแก้วตังสาม เปื้อขอหื้อได้ลดโต้ษโทสา อย่าหื้อได้เป๋นนิวรณ์ธรรม ขอหื้อนำไปเกิดเป๋นอุทนาตานในจาตินี้และจาติหน้า ตราบต่อตลอดจนเถิงอมตะมหาเนรปานเจ้า นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กายะทั่วเล วจีทั่วเล มโนทั่วเล สันจิจะโตสัง อสันจิจะโตสัง กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะโตสัง อสันจิจะโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน โย สันนิสินโน วะระโพธิมูเล มารังสะเสนัง มหันติง วิจโย สัมโพธิมากันติง วะ อานันตัญญาโน โย โลกุตตะโม ตัง ปะนะมิ พุทธัง ตัง ปะนะมิ ธัมมัง ตัง ปะนะมิ สังฆัง สา ธุ ข้าแด่พระรัตนตรัยผาแผ้ว พระเจ้าแก้วตังสามประก๋าน วันนี้ก็เป๋นวันพุทธบาทลัคนาติทุลปวรศาสนาพระโคดม บรมติโลกาจารย์ก็ยังพังขี้บ้านสะเตื้องเนืองเลือ เปื้อหื้อได้กระทำยังปารมี ศีลปารมีไว้เป๋นยอด ขอดไว้กับตั๋วตั๋วไปจุภาวะใจ๋ใจ๋ อันจะรอดจอดเถิงยังโลกิยะ โลกุตตระมรรคผละนิพพานธรรมเจ้าเป๋นเขตเหตุอาจารย์ ในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันพฤหัสบดีวันตี้ 25 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับเดือนสี่ เป๋นประเพณีตานข้าวใหม่ก็มารอดจอดเถิงเถิงตันยังศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ในกาลบัดนี้ไม่มีศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ก็ได้สนองคงควายน้อมนำเอาธูปะบุปผาบานดวงดอกตาข้าวตอกดอกไม้งามเตียนไฟสุคันโทกะตะส้มป่อยหอมจื้นจ้อย นำมาเป๋นก่อนหน้านำตานพร้อมด้วยโอทนะพฤกษา และสหบริวารต้านตังหลายมวลหมู่ฝูงนี้มาถาปนาตั้งไว้ส่องหน้าของต๋าพระไตรรัตนะผาแผ้วพระเจ้าแก้วตังสาม เปื้อมีพระพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน เต้าจักหื้อได้ตานเถิงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า และสามเณรเจ้า ว่าสันนี้แต๊ดีๆ ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนบุญตานในวันนี้ ศรัทธาผู้ข้าตังหลายขอถวายอุทิศไปเถิงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า และเทวบุตรเทวดา พญาอินทร์ พญาพรหม จงบละตังหลาย ทั้งพวกนั้นพระเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ทั้งไปหาพ่อเกิดแม่เกิดก็ดี ก็คงสมดังกำมักกำพา จุเยื่องจุประก๋านนั้น จงจักมีเตี้ยงแต๊ดี สาธุ กุศลส่วนบุญตานในวันตานข้าวใหม่นี้มีมากกว่า ขอผายแผ่ได้รอดรักษาทุกเทพท้าวหมู่เทพาตั้งพระวิหารและหอหลวง อันทรงพุทธวาสตั้งพระโบสถ์พระบาทเจติยธาตุทั่วทั้งของไม้สะหลีมหาโพธิ์อุโบสถจุองค์เจจำนงตุกเมื่อบ่ใครคาอารักษาสันฐานทั่วกายา แห่งผู้ข้าจุยำเนืองบุญนี้นามีมาเจ้าขอฝากตั้งเสื้อบ้านและเส้นเมืองอันรักษาแม่น้ำแม่ฟ้าเมืองพระแผ่นปืนลอดตังมวลอากาศกว้างโกสังขยาฝูงอันอยู่ไก๋ และอยู่ไก๋ในต้นไม้จุลูกขามียศศักดิ์ต่างๆ นานาเยาะเหียบห้องยองพิมานตาจตุโลกสี่องค์ขานตนจัดกุณจัดบุญจัดโต้ษตนจัดบาปตนเลี้ยงโลกตนเบียดไม้ตานตั้งโยมพิบาลและสลีกุตาอำมาตย์มีอำนาจแห่งเสงสา บุญนี้นามีมาเจ้าขอฝากลอดตาวติงสาถึงแก่พญาอินทร์พระพรหมพระเพลิงพระพายคนทรงธรรมตังยักษ์และฝูงพรานคันธรรมพมาสอมนุษย์ชาติวิชาธร ในสมุทรมหาตะสาครไปตามใต้ลอดอเวจีสัพพคุตตั้งน้ำไอสวนหมู่นาคีนางธรณีจำจื้อมันทักขิโนตังเทพาและยักษ์โขผู้เปบ่าวแก้วปาริสา จุ่งเสวยสุขมากนานา จุ่งจ้วยกั๋นก้ำเติมสมภารหกสวรรค์ จุพิมานทราบต่อเต้ารอดจั๊นตูตุธิดาพระเมตไตรหน่อโพธา เป๋นเจียงเจ้าบุญก้ำจู อย่าโศกเศร้าแผ่รอดเจ้าอยู่สบาย ฝากกฎหมายฝูงปี้น้องเผ่าผูกพัน โดยอานิสงส์ผายแผ่หื้อได้รอดรักษายังปิตาและมารดาปู่ย่าเจื๊อเจ้าหมู่ต๋านายตังมิตรสหายฝูงเอาอาตังครูบาและอาจ๋ารย์หมู่ศิษย์โยม แผ่รอดลูกหลานเสี้ยงจุผู้จุคน คนฝูงอันต๋ายลับล่วงเข้าสู่ห้วงอบายหลอนหาบาปร้ายเกิดต๋ามตน ก็ขอหื้อได้ไปเสวยผลอเนกอนันต์แหนแห่ ขึ้นรอดเมืองสวรรค์ ฝูงใดได้เถิงนาบุญนี้หากเถิงตันได้ไปเกิดในเมืองฟ้าเลิศอยู่สวัสดี ขอนาบุญเยี่ยงนี้ไปแถมสลียิ่งกว่าเก่า หื้อได้ร้อยเต้าปฐวี พระกุศลมากมวลมี ผายแผ่หื้อแก่เดือนดาวมีพิมานตังก๋างหาวอากาศกว้างตี้จะดมลึกได้ 27 ตั๋ว ตั๋วตังจุมนิจจันนังพร้อมผู้ราศีมีรวิจันโทภุมโมพุทธิโว พระสุสุรีราหูปาประเคราะห์มีทั่วทั้งเกศ จตุรงค์ลักษณะวิเศษมีแผ่ผวนถวายส่วนบุญนี้รอดตังมวลกับอีกแล้ว จุ่งใจยาโซมาเคราะห์จรจับโยกหลอนได้โจคอยู่นำพา จุ่งหื้อมีมหาลาภลาภาอันยิ่งยอด สัพพะโทษอย่ามาล้อม ยืนเตียวนั่งนอนอยู่เป๋นสุข หื้อได้ป๊นจากทุกข์หมู่โรคา บุญในวันนี้มีมากกว่า ขอฝากรอดย้อนไปปกปักรักษายังศรัทธาตายกะตายิกา อุบาสกอุบาสิกาตังหลายตี้ได้มาทำบุญข้าวใหม่ในวันนี้ ขอหื้อเขาเจ้าเขาต้านตังหลายได้ป๊นจากความทุกข์โศกเศร้าโศกา เปียธิอุบาทว์โรคาพยาธิ อุปัทวเหตุนานาตังหลาย อย่าได้มาย่ำปาดกายะอินทรีย์ ขอหื้อจุผู้จุคนมีความสุขจื้นเจียบาน อายุมั่นขวัญยืน 120 ขวบคำวาสา หลักขอหื้อได้เงินหมื่น เป๋นขอหื้อได้เงินแสน เสาแขนก็ขอหื้อได้กับเงินล้าน ขอหื้อได้เป๋นเสาหลักเสาเงินเสาทอง ก้ำจูศาสนา ภายใจ๋ใจ๋นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ในกาลบัดนี้หมายมี <coughs> ผู้จะถวายซองจตุปัจจัยถวายพระพุทธเทพคำกริยาจารย์ก็ดีหมายมีนายประพันธ์ นายประพันธ์ นางจงจิตป้องเผือก ก็จะอุทิศไปหาป้ออุ๊ยตา แม่อุ๊ยผง แม่บัวตอง พงสง่า และแม่อุ๊ยติ๊บจันลา ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา จุยิ่งจุประก๋านนั้น จุ่งจักมีตั้งแต่ดีๆ ถัดนั้นมาก็หมายมีนางจงจิตป้องเผือกพร้อม ก็จะอุทิศส่วนบุญนี้ไปรอดไปเถิงยังป้อจื้นและแม่ดวงตาชัยวงศ์ ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา จุยิ่งจุประก๋านนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ ถัดนั้นมาหมายมีนายประพันธ์ป้องเผือก ก็จะอุทิศกุศลนี้ไปหายังป้อมุ้ยและแม่เป่ง ป้องเผือก ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา จุยิ่งจุประก๋านนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ ถัดนั้นมาหมายมีนางสาววิไลวรรณ บุญแสน ก็จะถวายกุศลส่วนบุญตานไปหาป้อแสงแม่จีนบุญแสน พร้อมกันด้วยแม่คำมาใจยา ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา จุยิ่งจุประก๋านนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ ถัดนั้นมาหมายมีนางนุสริน คำบุญเรือง ก็จะอุทิศส่วนบุญนี้ไปรอดสู่เถิงยังผู้มรณะต๋ายไปสู่ลูกคือป้อแห่งต๋น อันป้อมีหมายมีป้อศรีแล และนายนเรศสิริ ผู้ล่วงลับก็คงสมดังกำมัดกำปรารถนา จุเยื่องจุประก๋าน ถัดนั้นมาหมายมี นายพงเทพ นางสาวอนง หน่อคำ ก็จะถวายอุทิศส่วนไปหาอุ๊ยแก้ว แม่อุ๊ยดี และอุ๊ยเฮือน อุ๊ยเฮือน อุ๊ยปัน อุ๊ย ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา จุเยื่องจุประก๋านนั้นจุจักมีเตี้ยงแต๊ดี เพราะนั้นมาหมายมีจุป้อจำลอง แม่อุสา หน่อคำ และนายพงเทพ หน่อคำ ก็จะถวายตานไปหาป้ออุ๊ยปัน อุ๊ย ป้ออุ๊ยปัน อุ๊ยนาง อ้ายโกด ก็ขอสมดังกำมัดกำปรารถนา ทัดกำมัดนัดมาหมายมี ป้อจำลองและแม่สาย ก็จะได้ถวายไปหาป้อหนานติ๊บ แม่ปัน ลังกาตุง แม่น้อย ลุงต้อน ป้อจันตา ก็ขอหื้อสมดังกำมัดกำปรารถนา จุเยื่องจุประก๋านนั้น จุจะมีเตี้ยงแต๊ดี ทัดมาหมายมี นางสาวอนง อินทวิชัย ก็จะถวายอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาเตวบุตรเตวดา พญาอินทร์ พญาพรหม ยมราช และเจ้ากรรมนายเวร ผู้เกิดไม่เกิดไว้กับตนกับตั๋ว ก็ขอหื้อสมดังกำมัดกำปรารถนา จุเยื่องจุประก๋านนั้น จุจะมีเตี้ยงแต๊ดี ทัดนั้นมาหมายมี นายนพดล คำบุญเรือง ก็จะถวายไปหาป้อสม ป้ออุ๊ยสม แม่อุ๊ยปัน แม่อุ๊ยคำปัน อินตา ป้อปุ๋ย แม่บุญหลง ป้อครูสุบิน คำบุญเรือง และนางอัญชลี คำบุญเรือง ถวายไปหาป้อศิลา และนายนเรศสิริ ก็ขอหื้อสมดังกำมัดกำปรารถนา จุเยื่องจุประก๋านนั้น จุจะมีเตี้ยงดี กุศลส่วนบุญตาน ในวันนี้มีมากกว้างขอผายแผ่หื้อแก่ไป คือหาไปหาสรรพสัตว์ตังหลาย ทั้งภายในและภายนอก ขอภายในมีหมายมีพระครูสันตจารุและพระอิสระจารุธัมโม คนภายนอกก็เป๋นป้อแม่ปี้น้องศรัทธาตายกะตายิกา อุบาสกอุบาสิกาตังหลายตี้ได้ต๋ายไปสู่โลกไปหน้า นอนว่าได้วางอารมณ์อะไรจิตใจ๋ไปบ่แจ้งได้ไปทุกข์ต้องอยู่มาจตุราบาย ได้อย่างใดก็ดี ก็ขอหื้อนาบุญอย่างนี้ไปอบรมยกย้ายขายท้ายขอสู่สิ่งดีร้าย ข้าสู่สิ่งดีร้าย ข้าสู่ไปสิ่งดี คือไปถึงพระปิโยหื้อได้สู่คงเยี่ยมของการหื้อได้รอด ถ้าฟังเทเวแม่ว่ากุศลอย่างนี้ไปรอดเมื่อเจ้าจูปรากฏเป๋นข้าวน้ำโภชนะอาหาร ข้าวทิพย์น้ำทิพย์ 10 ประก๋าน ไปวัดไปรอดบ่ปาจุหื้อปรากฏ เป๋นเสื้อผ้าแผ่นเสื้อแผ่นผ้าแผ่นผ้าเครื่องครัวทะโลแม้ว่าไปรอดเมื่อราชปริญก็ขอหื้อปรากฏเป๋นสะพอคำละมาใหญ่บ่หวั่นไหวในแม่น้ำมหาสมุทร ทัสสะขอหื้อตั๋วของเจ้าของต้านตังหลาย ได้ขี่จรไปสู่ฝั่งกำนักคือเมืองฟ้าและมหาเนรปานนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี กายะโทเล วจีโทเล มโนโทเล สังจิตจะโทสัง อสังจิตจะโทสัง กายะกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สังจิตจะโทสัง อสังจิตจะโทสัง สัพพังโทสัง ขมันตุโน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เก่ง เก่ง เก่ง
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณ โณ สุขัง พะลัง อายุโท มะหะโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขะ สัพพะทา สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุ ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัสสะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยัตถะ ยันตุ ปะปัสสะติ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพ
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ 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 อิทัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง อิทัง ภาวะนากัมมัง นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง ยังกิญจิ กุสะลัง กัตตัพพัง กัมมัง สัพเพหิ กะตัง ปุญญัง โน อะนุโมทันตุ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สัพพะสัตตานัง สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ มาตาปิตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ ญาติกา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ อะญาติกา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ ปิสา สัพเพ สัพเพ เปตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ นักขัตตา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ เทวา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ อาจาริยุปัชฌายา สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุจจันตุ สัพเพ อาทินัง สะมิชฌะตุ โว Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ paṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ catusītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Namāmi buddhaṃ guṇasāgaraṃ, taṃ namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā akusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghasaṅkhātesu tiratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanattayaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayanto paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃ saṃvarissāma. Na punevaṃ karissāma. Sañcicca dosaṃ ca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi.
Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sādhu, sādhu, sādhu. เรียบร้อย